สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหานะคะสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่12แล้วหน่วยแม่น้ำลำคลองนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องวัฏจักรของน้ำนะคะประจำวันจันทร์ที่8พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2564ค่ะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดน้ำกันนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูข้างในกันเลยค่ะ วัฏจักรของน้ำคือการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของน้ำซึ่งสามารถอธิบาย ได้อย่างง่ายๆคือเมื่อน้ำตามที่ต่างๆได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์จะระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นสู่เบื้องบนเนื่องจากไอน้ำที่มีความเบากว่าอากาศเมื่อลอยสู่เบื้องบนแล้วจะได้รับความเย็นและกลั่นตัวเป็นละอองน้ำเล็กๆลอยจับตัวกันเป็นบนกลุ่มก้อนเมฆเมื่อจับตัวกันมากขึ้นและ ผลกระทบกับความเย็นก็จะกลั่นตัวออกมากลายเป็น หยดน้ำตกลงสู่พื้นโลกที่เขาเรียกกันว่าฝนนั่นเองค่ะน้ำบนพื้นโลกก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำอีกทีหนึ่งเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ไอน้ำก็จะรวมตัวกันเป็นเมฆและกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำเมื่อได้รับความเย็นต่อเนื่องกันตลอดเวลาหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆทำให้มีการเกิด ขึ้นบนผิวโลกอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะโอเคนี่วัฏจักรการเกิดน้ำนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ งานศิลปะหน่วยแม่น้ำลำคลองวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะอย่างเช่นก้อนเมฆ พระอาทิตย์ฝนตก ไอน้ำแม่น้ำและก็ต้นไม้ค่ะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองลงไปในใบงานด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดคัดภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนพยัญชนะภาษาไทยตัวผอผึ้งค่ะ อย่าลืมฝึกเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะเด็กๆคุณครูอยากให้เด็กๆเขียนตัวหนังสือด้วยลายมือของนักเรียนเองด้วยนะคะ แบบฝึกภาษาอังกฤษ สำหรับวันนี้ภาษาอังกฤษคุณครูให้นักเรียนเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว E ค่ะ E X ไข่นะคะเด็กๆฝึกเขียนชื่อด้วยนะคะ แบบฝึกคัดคณิตศาสตร์ หรือตัวเลขนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข4อาราบิกตัวเลข4ไทยและคำว่า4ค่ะอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็จบเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ